วันนี้ถามเด็ก โอ้ยผมงอก
เหลืออีกทำไม
วันนี้ก๊อฟมา วันนี้คุณทำข้อสอบได้หรือไม่ ถ้าที่คุณไม่อ่านหนังสือเลย คุณทำได้หรือไม่
ทำได้แน่นอน
ทำกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
100%เลย
วันนี้ผมก็จะมา ASMR นะครับ โอ้มาผิดช่อง
เฮ้ย100%พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
ไอ้เราเป็นพูดจริง
คุณหมายว่าคุณมีเปอร์เซ็นต์
วันนี้ผมก็จะมาทำช่อง ASMR นะครับ
100%
นี่นะครับมาผิดช่อง
คุณ คุณ
100%
พูดดีๆก่อนอย่าเพิ่งคุณเปอร์เซ็นต์การที่คุณจะได้แท็บเล็ตกี่เปอร์เซ็นต์
100 ล้านเปอร์เซ็นต์
เลย
โอ้ยอีปวดตุน โอ้ยคุณอยากกินบนหัวฉันเฮ้ยมันคันแล้วดิ แม่แล้วแม่มีผมงอกเพิ่มตอนนี้เฮ้ย
เฮ้ยผมงอกเดี๋ยวดึงให้ไหม
โหแม่เครียดมากอะดึงเลยดึงเลย
เฮ้ยไม่ดูออก
โอ้ยอย่ามากินบนหัวแม่
เฮ้ย
อีนี่นี่ ดึงให้ขาดเลยนะ
นี่ผมงอก
ดึงเลยดึงเลย
เดี๋ยวปิดเส้น
อย่า
เฮ้ยอะไร
โอ้ย
เออเออ
เอาเร็วๆไอ้นี่ไม่ต้องยุ่ง
เดี๋ยวดึงให้
บุมบลาปุ่มปุ่มปุ่มบลาปุ่ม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 
โอ้ยไม่ดู
พี่ดูออกไปก่อนได้ไหมแล้วจมูกก็มีแต่สาหร่ายอะไรก็ไม่รู้เป็นนอกนี่ตุ่นมันดึงงอกให้แม่อยู่เนี่ย
ขอดูก่อน
ไม่อยากสาหร่ายบ้านนอก
มีได้แล้ว
เอาเลย ดึงเลย ดึงฉ่ำดึงฉ่ำโอ๊ยเจ็บอ่ะ
ดึงยาก
โอ๊ย
ดึงยาก
งอกหยองเลย งอกหยองเลยอ่ะ
เฮ้ย ยุง
แม่ว่าแม่เจ็บอ่ะ พี่ดูอย่ายุ่งได้ปะแล้วดูหน้าเตียงอะไรติดดูดิ สาหร่ายก็ติดอะไรก็ไม่รู้
กัดผมมันนุ่มแต่แล้วก็เตะไม่รู้ กัดให้ไหม
ไม่ต้อง
กัดให้ไหมกิน
ไม่ถึง
แหละ
ไม่ใช่ไม่ถึง ไม่ถึงก็ต้องกัดได้ปะดึงเอาได้ปะ
ดูออกไปไม่มีสมาธิ
พี่ดูถ้าพี่ดูกวนแม่แม่ว่าแม่ลงไปร้านป้ายกับคุณป้าดีกว่า เดี๋ยวแม่ไม่เอาไอ้นกแม่เอาไอ้นกกระจอกเทศในกอกการเด้นไปขายเลยเออเดี๋ยวก็ไปขายเลย
อย่านิสัยไม่ดีเลยนิสัยไม่ดี
พูดมาก แล้วแม่งกวน
เด็กใส่เสื้อสีชมพูไม่ดีนะครับ
เอ้ยเอ้ย
ไม่ต้องก็ไม่ต้องดึงแล้วแม่เจ็บ
เด็กใส่เสื้อสีชมพูไม่ดีเลย ยุงยุงแม่
ไม่เป็นไรแม่ว่าแม่เจ็บแล้วอะ
นี่ผมงอกเราจะมา
บุบลา
ผมงอกไม่นุ่มนะครับ
บุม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 
แม่ว่าแบบหัวแม่ทั้งเศษขนมโอ้โหสารพัดแล้วเนี่ย ไม่ต้องดึงก็ได้ โอ้โหชีทำไมกรอบเต็มหัวแม่แล้วเนี่ย